เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคย ในคลิปนี้ครับผมก็มีเกมมือถือที่สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนสนุกๆมาแนะนำกันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เกมออนไลน์ Store ไทยนะ และมีพื้นที่ติดตั้งไม่เยอะและสเปคเบาเครื่องกันมากๆครับ ใครที่กำลังตามหาหรืออยากได้เกมมือถือสเปคต่ำครับ ภาพอาจจะไม่ต้องสวยเวอร์วังอลังการก็มาลองดูคลิปนี้กันก่อนได้เลยครับส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ Nine Songs of Fantasy เกมมือถือฟอร์มดีจากค่ายเพย์พาร์ครับ ตัวเกมเนี่ยจะมาแนวเก็บเวลภาพสวยดูดีใช้ได้เลยละครับ ซึ่งจะเป็นธีมแบบจอมยุทธจีนกำลังภายในผสมผสานการเล่นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ ภายในเกมนั้นจะมีสี่อาชีพเริ่มต้นให้เราเลือกเล่นครับ ได้แก่กระบี่ ร่ม ทวน และก็ปืนครับ เล่นได้แบบชิลๆเพลินๆครับ แป๊บๆเวลเนี่ยก็ถึงร้อยกันแล้วเกมนี้ครับระบบต่างๆเขาจะเต็มทั้งคู่หูหอคอย พวกการกิววงกิววอลรวมไปถึงระบบบอสครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ แนวนี้มีเทพ วี ไอ พี มาเหมือนเดิม ตัวเกมมีภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบนะ ใครที่ชอบสไตล์นี้ครับ ตามไปลองกันดูได้ครับ Rocket League Sideswipe เกมแข่งรถบวกกับการเตะบอลบนมือถือครับ จากค่าย Phoenix ที่นำเกม Rocket League ครับ ภาคหลักจาก พี ซี มาปรับปรุงใหม่ครับ ให้เล่นบนมือถือได้ง่ายขึ้น แถมงานภาพกราฟิกก็ยังคงจัดเต็มสวยงามทุกองศากันเลย ตัวเกมมาพร้อมกับโหมดการเล่นทั้งแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ไปจนถึง สอง วี สอง ครับ ที่เล่นง่ายจบไวภายในระยะเวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีระบบไต่แรงจัดอันดับ และก็สามารถปรับแต่งรถของเรากันได้ด้วยซึ่งตัวเกมนั้นตัดลูกเล่นหลายอย่างออกไปครับ ทำให้การเล่นบนมือถือนั้นกระชับฉับไว แต่ว่าความมันนั้นก็ไม่ด้อยกว่า พี ซี เลยก็ว่าได้นะ ใครที่เป็นแฟนของเกมนี้อยู่แล้วเนี่ย อย่าลืมแวะไปลองกันดูละครับ World of Warships Blitz เกม Tactical Action อาร์ พี จี ครับ ที่จะให้เราบังคับควบคุมเรือรบต่างๆในช่วงสงครามโลกครับซึ่งตัวเกมก็ได้ยกเอาตัวเกมต้นฉบับของฝั่ง พี ซี เนี่ยมาย่อส่วนให้เป็นเวอร์ชันมือถือครับ โดยระบบการเล่นต่างๆนั้นก็จะคล้ายกับเวอร์ชัน พี ซี เป็นอย่างมากเลย ตัวเกมให้อารมณ์เหมือนเราเนี่ยได้เข้าไปขับเรือรบด้วยตนเองครับ มีเรือหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ให้เลือกปรับใช้งานกัน ทั้งเรือประจันบาน เรือลาดตระเวน เรือพิฆาต เรียกได้ว่าขนกันมาแทบทั้งหมดเลยครับทั้งด้านงานภาพกราฟิกอย่างที่เห็นเลยครับ สวยงามมากๆ ให้อารมณ์สงครามเหนือน่านน้ำกันมันสุดๆไปเลยละครับหากใครที่ยังไม่เคยลองนะ ตัวเกมนี้ถือว่าห้ามพลาดอีกเกมหนึ่งเลยครับ Pokémon UNITE เกม MOBA ห้า วี ห้า Team Battle ครับ ที่ไม่ใช่สู้เพื่อทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามแบบเกมอื่นๆครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่ระบบทีมเวิร์กวางแผนการโจมตีรวมไปถึงเก็บสะสมค่าพลังงานเพื่อดันป้อมฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นจะไม่มีการซื้อหรือขายไอเทมให้วุ่นวายนะ มีแต่ระบบไอเทมติดตัวเท่านั้นครับ แล้วก็มีพวกโปเกมอนให้เลือกเล่น ห้า สายด้วยกันครับ และแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการวิวัฒนาการร่างได้ด้วยครับ ที่สำคัญครับตัวเกมนี้เน้นการเล่นเป็นทีมมากที่สุดครับแถมเราเนี่ยยังสามารถสะสมเงินภายในเกมซื้อฮีโร่ต่างๆ หรือโปเกมอนต่างๆได้อีกด้วย จัดว่าเป็นหนึ่งเกมมือถือลิขสิทธิ์แท้จากโปเกมอนครับที่สามารถสร้างความสนุกและก็น่าเล่นมากๆครับ อันดับที่ ห้า Warface GO ตัวเกมจะมาในแนว เอฟ พี เอส ออนไลน์ พี วี พี ครับ ที่งานภาพกราฟิกนั้นสวยคมสมจริงกันเลยนะมาพร้อมกับการควบคุมแบบที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน สามารถสร้างตัวละครที่มีเอกลักษณ์ในแบบของตนเราเองได้ครับ ส่วนภายในตัวเกมจะให้เราแบ่งข้างแบ่งฝ่ายเข้าไปยิงถล่มกันจนป่าราบครับ เป็นเกมที่เปิดมานานแล้วนะ แต่เรื่องของกราฟิกนั้นคือกินขาดสวยจัดประหลัดบอกว่างั้นครับสำหรับใครที่อยากเปิดประสบการณ์การต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจครับ เปิดให้เล่นฟรีบน Store ไทยด้วย โหลดง่ายเล่นชิลครับสำหรับเกมนี้ เกมต่อไป Crypto Elite's BATTLEGROUNDS เกมมือถือ Action Battle Royale ครับ งานดีคุณภาพอีกเกมหนึ่ง ที่จุดเด่นของเกมโดดร่มเกมนี้แตกต่างจากเกมอื่นๆนั่นคืองานภาพเชิงอนิเมะน่ารักงานเนียบๆแบบนี้นี่เองครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวก พับจี Free Fire หรือเกมอื่นนะก็จะเป็นภาพแบบในแนวแบบจริงจังซะมากกว่าครับ ซึ่งสำหรับเกมตัวนี้ครับโมเดลตัวละครไอเทม skill เขาทำออกมาค่อนข้างสวยนะออกแบบมาดีแถมระบบการเล่นเนี่ยใส่กันมาแบบจุใจอีกด้วย ในส่วนของตัวละครครับมีให้เลือกใช้มากกว่า สิบ ตัวนะ ซึ่งแต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างออกไป อย่างเช่นพวก status และก็ skill ในการเล่นครับพ่วงมาด้วยอาวุธปืนนะที่มีหลากหลายประเภทจริงๆ ทั้งปืนกลเลเซอร์ ลูกซอง sniper ต่างๆครับ โดยรวมแล้วถือว่าแปลกใหม่นะสำหรับเกม Battle Royale ไม่ค่อยมีเกมแนวภาพแบบนี้มาบ่อยๆนะ แถมคาดว่าอนาคตจะมีการใส่ระบบของ Play to Earn กันเข้ามาด้วยนะครับ Battle Bear Hero เกมที่จะให้เราแปลงร่างเป็นน้องหมีครับ ออกไปเล่นในสไตล์ Battle Royale แบบ สาม วี สาม กัน โดยตัวเกมนี้ครับ ถือว่าเล่นมันเอาได้กันเลยทีเดียว เล่นกับเพื่อนนั้นสนุกมากๆครับ ช่วยการป้องกันฐานและก็โจมตีฝั่งตรงข้าม ภายในเกมมีโหมดการเล่นครับ ทั้งแบบ Team Deathmatch และก็โหมด Battle Royale รองรับออนไลน์กว่าผู้เล่น สิบ คนด้วยกัน มีโหมดอัปเกรดฮีโร่ อัปเกรดน้องหมีของเราครับ ให้โหดกันขึ้นไปอีก เล่นกับเพื่อนชวนกันไปตีแก๊งอื่นครับ การันตีความมันแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ อมเมจิอารีนา เกม MOBA ครับสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบกราฟิกสไตล์ญี่ปุ่นนะ โดยตัวเกมนี้ก็ต่อยอดมาจากซีรีส์ขององเมียวจินั่นเองครับ และนำธีมเกมเดิมที่คุ้นหน้าคุ้นตาในแนว turn-based เนี่ยมาแปลงใหม่เป็นเกมตีป้อมครับ ที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวละครแผนที่ภายในเกม รวมไปถึงไอเทมต่างๆครับล้วนมาในธีมขององเมียวจิทั้งสิ้น โดยเฉพาะตัวละครนี่แหละจะมาในรูปแบบของ Full ทรี ดี ครับ ทั้งสวยเท่และก็ดูดีมากๆเลย ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบกราฟิกสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นครับ ตัวเกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ ที่สำคัญตัวเกมเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆ ด้วยระบบการแนะนำการเล่นที่ดีครับ เข้าใจง่ายทำให้มือใหม่เนี่ยเล่นเกมนี้ได้ไม่ยากกันเลยครับ เกมเศรษฐี ทู Meta World เกมมือถือออนไลน์ตัวใหม่ล่าสุดครับของเกมเศรษฐีภาคที่สองนะ โดยในภาคนี้ใช้ชื่อว่า Meta World นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อที่กลับมาแบบล้ำๆกันเลยจริงๆนะ ดีไซน์ตัวละครใหม่กราฟิกที่สวยงามสมจริงเข้ากับยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีครับ งานนี้เข้าไปสร้างแลนด์มาร์กกันเพลินแน่นอน ตัวเกมนั้นใส่ลูกเล่นกันเข้ามาใหม่เพียบนะ รวมไปถึงโหมดการเล่นครับที่มีหลายแบบปรับปรุงให้น่าเล่นยิ่งกว่าเดิมทั้งตัวละครไอเทมต่างๆ ใครที่กำลังอยากได้เกมออนไลน์ตั้งตี้เล่นกับเพื่อนๆนะ หรือจะลุยเดี่ยวครับ เกมนี้กินเวลาเพลินทั้งวันได้จริงๆครับ Badlander อีกหนึ่งเกม Shooting Survival ครับ มุมมอง ที พี เอส จากค่าย NetEase Game นะครับ ที่ตอนนี้ครับเขาก็เปิดให้บริการกันอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับเกม Badlander นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับคนที่มือถือไม่แรงมากนัก เกมนี้ครับปรับพวกกราฟิกให้มือถือสเปคกลางๆก็เข้าถึงกันได้ครับ แต่ว่าพวกระบบการเล่นต่างๆนั้นก็ถือว่ามันไม่แพ้กับเกมดังๆเลยนะ ภาพภายในเกมก็จะประมาณนี้เลยนะ การยิงเสียงปืนต่างๆ การวิ่ง movement ครับก็ถือว่าลื่นๆเลย เกมนี้ครับก็อารมณ์ประมาณสเต็ปเดียวกับ Lost Life นะครับ หาของฟาร์มของหาทางรอดจากโซนไปนั่นเอง ก็เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่มือถือไม่แรงครับ ตอนนี้เปิดฟรีบน store บ้านเรากันแล้วครับ ก็ครบทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบ เกมมือถือแนวออนไลน์ multiplayer นะครับ รายชื่อเกมเนี่ยจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ส่วนใครคนไหนอยากได้เกมแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยครับ และคนไหนที่ไม่ได้กดติดตามนะ ยังไม่ได้กด Subscribe ครับ ก็ฝากกดกันเยอะให้กันด้วยนะครับ